รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พทบ5เสนอรายการ
ข่าวดี๊ดี
กับพี่คำรณ
ตอนไฉนสายน้ำบางปะกงจึงไหลย้อนสู่ที่ราบสูงแดนอีสานกาฬสินธุ์ถิ่นน้ำดำได้เด้อ <laughs> สิบอกให้
กาฬสินธุ์รัก
แปดริ้ว
สมแล้วสินอ เป็นลูกหลวงพ่อโสธรฉลาดถ้อยคำพร่ำวอน
แปดริ้วก็รัก
กาฬสินธุ์ ต้องขอบอกว่างานนี้ใหญ่ยิ่งและยิ่งใหญ่เพราะพี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์อยากได้หลวงพ่อพุทธโสธรของเมืองแปดริ้วไปประดิษฐานไว้ที่วัดสามวัดในจังหวัดกาฬสินธุ์
โครงการสายน้ำบางปะกงสู่ที่ราบสูงแดนอีสาน ไปยังจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยหล่อหลวงพ่อโสธรไป3องค์นะครับ
วัดแรกวัดป่าพุทธมงคลวัดที่2วัดโสพลพัฒนารามหรือภูปูนในฝันวัด3วัดสามัคคีธรรม
ชาวกาฬสินธุ์วันนี้มา40กว่าท่าน
มาดูว่าหล่อจริง
หล่อจริง ปลุกเสกจริงทำจริงต้อนรับต้องให้ดีจริง
หลวงพ่อพุทธโสธรหน้าโบราณขนาด43นิ้วทำพิธีหล่อที่วัดแจ้งของอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรา
ชาวกาฬสินธุ์ศรัทธาในการสร้างหลวงพ่อจะไปถวายเทพกาฬสินธุ์คณะกรรมการมาเห็นของจริงมาทำบุญเททองร่วมด้วย
สรุปยังไงยังไงก็เชื้อชาติเดียวกันแม่นบอ สรุปให้ดีๆดังนี้ว่าตราบใดที่ชาวพุทธยังยึดมั่นต่อคำสอนของพระพุทธเจ้าศาสนาพุทธก็จะอยู่คู่คนไทยสืบไปขอรับ
วันนี้พี่น้องชาวกาฬสินธุ์ก็จะเป็นลูกหลวงพ่อโสธรด้วยแม่นบอ
ริมบางปะกง ยังคงมีมนต์เสน่ห์สายน้ำขึ้นลงถ่ายเทใจไม่เควหรอกสมอน ยังรักเนื้อเย็น ยังเป็นเหมือนเมื่อวันก่อนใจพี่ไม่มีถ่ายถอนยังรักแน่นอนแม่บางปะกง
ข่าวดี๊ดีกับพี่คำรณหว่างหวังศรีรายงานจากวัดแจ้งวัดที่รัชกาลที่1เคยเสด็จมาประทับแรมก่อนทรงยกทัพไทยไปปราบเขมรเมื่อ200กว่าปีมาแล้วนะ <laughs> จะบอกให้ฉะเชิงเทราไปต่อกันอีกตอนครับ ตอนนักศึกษาสถาบันพระปกเกล้าช่วยตัดวงจรปลาหมอคางดำเด้อ <laughs> สิบอกให้สมุทรสงคราม
ถ้ามีเราจะต้องไม่มี
ปลาหมอคางดำ
มองท้องถิ่น ดินแดนของเมืองสมุทร ถึงแม้
ปลาหมอคางดำ
จะไม่
เจ้าหาที่ยืนยากแล้ว
ปลาหมอคางดำทำลายเศรษฐกิจชาติเวลานี้
ต้องทานต้องบริโภคดังนั้นแล้ว วิธีการที่จะทำลายล้างปลาหมอได้เร็วที่สุด นั่นก็คือการบริโภค ซึ่งจะทำให้ในเรื่องของการลดจำนวนได้อย่างรวดเร็ว
ดังนั้นนักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรชั้นสูงรุ่นที่ 23 ของสถาบันพระปกเกล้าจึงร่วมมือกับวิสาหกิจชุมชนเกษตรส่วนนอกจังหวัดสมุทรสงครามผลิตข้าวเกรียบจากปลาหมอคางดำ
แทนที่จะขายเป็นอาหารสัตว์ถูกๆเอามาแปรรูปเป็นข้าวเกรียบตรงนี้ก็ส่วนหนึ่งก็คือมันจะเป็นรายได้เสริมให้กับชาวบ้าน
ปิดกรอบชีวิตหมอคางดำนี่สิของจริง
เราสามารถช่วยแพรกหนามแดงได้โดยการแปรรูป โดยเขาส่งเนื้อปลาหมอคางดำมาให้เรามาผลิตเป็นข้าวเกรียบใจบุญ
นี่คือการร่วมแรงแข็งขันฟาดฟันปลาหมอ
คางดำ
สรุปให้ดีๆดังนี้ว่า ยามนี้ต้องหันหน้ามาแก้ปัญหาขอรับ
ปลาหมอคางดำต้องหมดไปจากประเทศไทย <laughs> ด้วยฝีมือของนักศึกษาจากสถาบัน ร่วมกับวิสาหกิจชุมชน
สุขใจกะไรนี่ได้มาเมืองดีสมุทรสงครามเมืองนี้ขึ้นชื่อลือนามสมุทรสงครามแต่บรรพกาลขอลูกขอหลานจงสืบสานต่อไป
ข่าวดีๆกับพี่คำรณขอขอบคุณนักศึกษาปรม.รุ่นที่ 23 ของสถาบันพระปกเกล้านะ <laughs> จะบอกให้
ขอลูกขอหลานจงสืบสานต่อไป